สวัสดีครับ จะเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆ ของวัดภูตะเภาทอง วัดภูตะเภาทอง ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ในอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เดิมเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศ 2534 แต่มาตั้งเป็นวัดอย่างถูกตั้งตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พศ 2545 จุดเด่นของวัดคือ ลักษณะพื้นที่ที่เป็นลานหิน มีหินรูปร่างแปลกตากว่า 30 ลูก โดยเฉพาะหินที่มีรูปร่างคล้ายเรือสำเภาโบราณ และรอยฝ่ามือโบราณที่เชื่อว่ามีอายุมากกว่า 2,500 ปี นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์สำคัญคือ รูปปั้นพญานาคราชสีทอง ชื่อมุจริน ประวัติความเป็นมาโดยสังเขป ยุคบุกเบิก การสร้างวัดเริ่มขึ้นในปีพศ 2534 ในบริเวณที่เป็นลานหินบนเทือกเขาภูพาน ซึ่งเดิมค่อนข้างทุรกันดารและเดินทางลำบาก การตั้งวัดได้รับการอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดอย่างถูกต้องเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พศ 2545 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พศ 2557 การพัฒนา วัดได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน จุดเด่นและความน่าสนใจ ลานหินและหินรูปร่างแปลกตา พื้นที่ส่วนใหญ่ของวัดเป็นลานหินที่มีก้อนหินขนาดใหญ่ รูปร่างแปลกตากว่า 30 ลูก เชื่อว่าเคยเป็นทะเลมาก่อน หินเรือสำเภาทอง เป็นหินก้อนใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายเรือสำเภาประมาณ รอยฝ่ามือโบราณ อยู่ใต้หินเรือสำเภาทอง ถูกตรวจสอบโดยกรมศิลปากร และมีผลยืนยันว่ามีอายุมากกว่า 2,500 ปี นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์สำคัญคือ รูปปั้นพญานาคราชสีทองชื่อมุจลิน ตั้งอยู่บนสระน้ำสีคราม หรือสระโบกขรณี ที่อยู่ขั้นกลางระหว่างหินสองลูก สามารถพ่นน้ำได้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ทางวัดได้พัฒนาเส้นทางขึ้นสู่หินแต่ละก้อนด้วยบันไดไม้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปชมความงามของธรรมชาติโดยรอบอย่างสวยงาม รวมทั้งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่หาชมยาก ธรรมชาติที่สวยงามได้มีการทำบันไดขึ้นไป และมีการเพิ่มเติมในส่วนของกิ่งไม้ที่ทำเป็นสัญลักษณ์ของการสัมผัส ให้ท่านได้เห็นว่ามีรอยฝ่ามือโบราณ